สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาตัดป้ายอักษรเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ป้ายโฟมที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะคะ เริ่มแรกก็คือตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ เราก็ตั้งแบบอะไรนะเขาเรียก A4 นะคะ ก็ ระยะขอบกระดาษเอาสัก 0.5 ก็ได้นะคะ คือจะได้ไม่เปลืองกระดาษมาก ปอเคยทำวิธีการตั้งหน้ากระดาษให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆลองย้อนคลิปก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูในคลิปนี้เลยก็ได้นะ โอเค แล้วก็ ส่วนมากปอตั้งเป็นแนวนอนนะคะตรงนี้ โอเค อาจจะ ไอ้นี่นิดนึงนะ พอดีคนถ่ายไม่อยู่ <laughs> โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็จับมุมนะคะ เลื่อน เห็นไหมคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเส้นปะตรงนี้ เดี๋ยวไม่แน่ใจเส้นปะตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นระยะขอบกระดาษนะคะว่า A4 เนี่ยขนาดกระดาษประมาณเท่าไหร่ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูว่าลองเอา A4 มาวางดูนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ย โอเคไหม ฟอนต์ตัวเท่าไหนอะไรยังไง ใช้กี่แผ่นนะคะ ลองวางดูนะคะ โอเคค่ะ นี่ปอก็ลองดึงนะคะ ทั้งหมดก็คือเห็นเพื่อนๆเห็นเส้นปะแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เท่ากับ 1 A4 นะคะ ปอใช้ลองกะดูนะคะว่าคำว่าพิธีมงคลสมรสลองใช้ 4 A4 ดูนะคะ ก็ดึงมา 4 ล็อกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ยเป็น 1 ล็อกเท่ากับขนาด A4 1 แผ่นนั่นเองนะคะ ปอก็เลยลอง 4 แผ่นแล้วลองดูนะคะว่าขนาดตัวอักษรเนี่ยเราใหญ่พอไหม ถ้าไม่พอเราก็ดึงมาใช้ 5-6 แผ่นแล้วแต่เรานะคะ เพื่อนๆก็ลองกะดูนะ เพื่อนๆไม่ คือเราไม่สามารถที่จะ คือปอไม่สามารถที่จะมาบอกว่าคุณต้องใช้ฟอนต์เท่านั้น คุณต้องใช้ฟอนต์เท่านี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองกะดูนะคะว่าเพื่อนๆเอา backdrop กว้างเท่าไหร่ ฟอนต์ตัวเพื่อน ฟอนต์เพื่อนๆจะเอาสูง เอาใหญ่ เอาหนาประมาณไหน ลองกะดูก่อนนะคะ โอเค แล้วเราเมื่อเราได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปสั่งปริ้นนะคะ
ค่ะวันนี้เราก็ตัดโฟม อย่าง อะไรนะ <laughs> อุ่นหนาฝาคั่งหลายแบบมากเลยนะคะ ก็จะมีโฟมที่ไปใส่ตัวอักษรแล้วก็โฟมที่เป็นอะไรนะตัวหนังสือนะคะเพราะว่าช่วงนี้คนแต่งงาน แล้วก็ ต้องทำป้ายโฟมทั้งหมด 2 4 ประมาณ 5 ชื่อเล่นบ่าวสาวชื่อจริงนะคะ ประมาณ 5 ก็เลย เต็มห้องอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดโฟมนะคะ อันนี้ก็ทั้งใช้ทั้งคัตเตอร์แล้วก็ใช้ทั้ง เครื่องตัดนะคะแต่ว่าเครื่องตัดตัวนี้มัน เวลาเราเจาะรูอะเราสามารถที่จะถอดตัวนี้ได้ ถอดแล้วก็แหย่ลงไปอย่างนี้แล้วก็ใช้คัตเตอร์นำร่องก่อนค่ะแล้วก็ จะได้ไม่ต้อง แล้วเราก็เจาะ เสร็จแล้วเราก็ปลดตรงนี้ออก ซึ่งถ้าเป็นตัวเล็กอ่ะ มันจะเป็นขดลวดเลย มันไม่สามารถที่จะดึงออกได้เหมือนตัวนี้อ่ะ มันจะ สะดวกคนละอย่าง แต่ก็ปกก็ใช้ทั้งสองอย่างสลับกันนะ เอาเดียวก็ไว้เจาะ เห็นไหมคะ เจาะออกมา แต่ว่าเราก็นำร่องด้วยคัตเตอร์นะคะ เวลาเพื่อนๆเจาะ ก็ใช้คัตเตอร์เจาะเป็นรูสักนิดนึงนะคะ ปัญหาของการใช้คัตเตอร์ก็คือมันเข้าโค้งแบบนี้ยากหน่อยนึง อันนี้ก็คือหลังจากที่เราตัดเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะลบขอบหรือไม่นะคะ แล้วก็เราก็มาทาสีเหลืองรองพื้นนะคะ แล้วก็ พอหลังจากทาเหลืองเราก็รอให้มันแห้งนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาทาสีทองลงทับ มันก็จะเป็นออกอะไรนะ เหลืองทองสว่างไสวขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามารอให้สีแห้งแล้วก็ไล่นะคะ ส่วนการตัดเนี่ยเพื่อนๆก็ บางคนน่ะมันไม่มีเครื่องตัดอ่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้คัตเตอร์นะคะ ค่อยๆเล็มไปนะคะ แต่คัตเตอร์น่ะมันจะมีปัญหาตรงเวลาเราเข้ามุมแคบๆอย่างเงี้ยมันจะยากหน่อย เพื่อนๆก็ค่อยๆตัดไปทีละนิดนะคะ อย่างนี้เราตัดตัวใหญ่เราใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็คัตเตอร์เพื่อนๆแนะนำนะคะ ให้เปลี่ยนมีด บ่อยๆนะคะ เพราะว่า ตัดโฟมอ่ะ ถึงไม่ได้ตัดอย่างอื่นอ่ะ <laughs> มันก็จะมีความทื่อของมันอยู่แหละ พอตัดเป็นสักพักนึงอ่ะ มันจะทื่อนะคะ ในกรณีที่มันขาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ใช้ กาวลาเท็กซ์ รบกวนหยิบด้านหลังให้หน่อยค่ะ ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะโอ้อันนี้เปิดฝาจนแห้ง <laughs> กาวลาเท็กซ์นะคะ มาทาตรงส่วนที่หลุดนะคะ อย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็ติด เราต้องรอให้มันแห้งนะคะ จริงๆ รอให้มันแห้งเลย เดี๋ยวมันก็จะติดทนมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ติดกาวแล้วก็รอให้มันแห้งแค่นั้นเอง ถ้ายังไม่แห้งเนี่ยมันเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่แล้วนะคะ รอให้แห้ง แต่ของปอปกติถ้าหลุดอย่างเงี้ยหรือขาดเนี่ย ปอจะทิ้งไว้คืนหนึ่งเลยแล้วค่อยมาทำ เพราะว่าเช้ามามันจะแห้ง แห้งแบบแห้งจริงๆอะ เวลาเราตัดต่อหรือเวลาเรามาจับอะไรเงี้ยมันก็จะไม่หลุดนะคะ แต่อันนี้คงไม่รอคืนหนึ่งอะค่ะ คงทำเลย เพราะว่า ทำหลายป้ายมาก อันนั้นรบกวนหยิบตัวนั้นให้หน่อย วันนี้เราทำหลายแบบมาก อันนี้ก็จะเป็นในแนวของตัวหนังสือนะคะ เป็นฟอนต์อย่างเงี้ยลอยขึ้นมาเราก็ไปติดใส่ฉากนะ อันนั้นก็คำว่าพิธีมงคลสมรส แล้วก็ชื่อบ่าวสาวนะคะ แล้วก็วันที่นะคะ นี่ก็คือวันที่แต่เรายังไม่ เขาเรียกว่าอะไร เรายังไม่ได้เรียงใส่พื้นขาวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเรียงใส่พื้นขาวแล้วก็ตัดแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนของการทาสีนะคะ เราก็จะลงทาสี เหลืองก่อนนะคะ
อันนี้เป็นสี
รองพื้น
อะไรสีน้ำเหรอ
สีน้ำธรรมดานี่แหละ แล้วแต่ <laughs> เลือกยี่ห้อเอาเลยนะคะ
แล้วแต่งบ
แล้วแต่งบ เลือกยี่ห้อตามความต้องการเลย แล้วก็ทาสีเหลืองนะคะ รอบข้างล่างไม่ต้องทานะคะ ทาด้านข้างกับด้านบนนะคะ
ข้างล่างไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> อุ้ย หลุด ที่มันหลุดเมื่อกี้
ใช่ ที่เป็นรอยอะไรนะคะ ดันให้กาว
เพราะยังไม่ถึงคืนนึง
ใช่ เนื่องจากว่างานรีบนะคะ ดังนั้น ไม่สามารถที่จะทิ้งไว้ให้คืนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราทาสีให้เสร็จแล้วก็รอให้มันแห้งเช้าเลยนะ ทีเดียวเลย แล้วก็ ทาสีเพื่อนๆก็หาอะไรรองนิดนึงนะ ไม่งั้นจะเปื้อนบ้านน่าดูเลย
แต่สีมัน
<laughs> นี่ค่ะ
ล้างออกง่ายอยู่สีน้ำ
ใช่สีน้ำล้างออกได้แต่สีอะคริลิกอะ
ลอกเอา
<laughs> ต้องนั่งลอกเอา ไอ้ดันที่ขาดเอาติดกับกาวด้วยเด้อ เดี๋ยวมันจะ ไม่แห้ง
ต้องทาก่อนนะ แนะนำซื้อกระป๋องใหญ่นะครับคุ้มกว่า
บ้าอันนั้นเขาถ้าเป็นงะถ้าไปจัดด้วยตนเองนะกระป๋องเล็กก็พอ
อ๋อ อืม
เรามันทำหลายคู่
มันมีหลายไซส์
หลายไซส์หลายคู่ด้วย
มันจะมีกระป๋องเล็กขนาดนี้
มันจะคุ้มกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆซื้อกระป๋องเล็กน่าจะดีกว่ามันจะได้ไม่เหลือเยอะความหมาย
ถ้ากะว่าทำงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ซื้อกระป๋องใหญ่ อันนี้ก็ข้อแตกต่างนะคะเนี่ยอันนี้คือทาสีแล้ว โอ๊ยมือเปื้อน <laughs> คือที่ปอไม่ทาสีเพราะว่าปอต้องมาตัดโฟมเนื่องจากว่า ช่วงนี้เทศกาลแต่งงานเนาะเราก็ งานดองไม่ใช่งานดองมันตัดหลายไซส์หลายขนาดมากมันเลยจะไม่ทันถ้าปอทำคนเดียวดังนั้นจึงให้แฟน นั่งทาสีให้ <laughs> ส่วนปอก็มานั่งตัดพวกโฟมเนี่ย ทาสีเห็นไหมคะข้อแตกต่างระหว่างทาสีเหลืองกับสีทองเห็นไหมคะ พอเคลือบด้วยทองเนี่ยมันก็จะดูผ่องขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าเราก็ต้องลงสีเหลืองรองพื้นแล้วก็เอาทองทาทับนะคะ
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็รอให้สีแห้งก่อน เพื่อนๆที่ไม่มีอะไรนะเขาเรียกไอตัวตัดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ไอคัตเตอร์อย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้เครื่องตัดก็ได้นะคะ แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึง อันนี้สีแห้งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ติดกับโฟมนะคะ แล้วก็ตัดเป็นขอบขาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กัน
คุกนะนครปฐมนะจะมีสถานที่แบบเนี้ยนะที่น่ากลัวนะตามสถานที่ที่น่ากลัวเนี่ยในหลายที่เลยนะแล้วก็แต่ละที่
นี่ก็เป็นขั้นตอนในการ อะไรนะเขาเรียกเมื่อเราตัดทาสีเรียบร้อยแล้วเราก็มาติดตัวอักษรนะ สำหรับเพื่อนๆอ่ะ ถ้าไม่ได้พอดีอันนี้เป็นร้านเนาะก็เลยใช้เข็มหมุด ยึดถ้าปกติเพื่อนๆก็ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะติด ตัวหนังสือเลยติดตัวหนังสือให้มันแน่นนะคะจะได้ไม่หลุดง่าย แต่อันนี้พอดี เรายังจะใช้แบ็คข้างหลังเนี่ย ในงานต่อๆไป สับกันกับที่ร้านนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้เข็มกลัดกัดแทนนะคะ อันนี้ก็คือกะตัวหนังสือแต่ด้วยความที่ว่า ชื่อผู้ชายยาว เพราะว่าเขามีตำแหน่งอยู่ข้างหน้าเนาะมันก็เลยกินพื้นที่เพราะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการด้วยการเอาขยับลงมานิดนึงนะคะไม่งั้นพื้นที่มันจะไม่พอ ก็ค่อยๆไล่อันนี้เราไล่ไปรอบนึงแล้วมันไม่พอตัวหนังสือเราก็ต้องขยับลงมา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ให้ดูคร่าวๆในส่วนของการตัดโฟมด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยวิธีที่ปอ แนะนำหรือบอกทริคไปนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูหรือว่าเอาไป adapt apply ดูนะคะว่า เราจะประยุกต์ใช้แบบไหนนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวปอจะเอา ฟอนต์ทั้งหมดตัวหนังสือทั้งหมดที่ทำในวันนี้นะคะ มาโชว์เพื่อนๆนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าออกทำเสร็จแล้วมันจะออกมาประมาณไหนนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องปอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวปอจะนำ ทริคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย